นะคะแต่ไม่ใช่เหมือนคนจีนเขาสืบแซ่ตระกูลนะคะคนพม่าเนี่ยนะคะเป็นเมืองที่นับถือศาสนาพุทธมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วต้องการมีลูกผู้ชายเพื่อที่จะได้บวชเป็นพระนะคะถ้าว่าบวชเป็นพระแล้วเป็นเณรแล้วนะคะพ่อแม่จะได้ขึ้นสวรรค์เวลาเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็จะให้ลูกชายนี้บวชเป็นพระแล้วก็จนถึงเข้าป่าช้านั่นเองค่ะถือว่าชี้แนะเส้นทางขึ้นสวรรค์ให้นั่นเองค่ะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะก็เลยต้องการที่จะมีลูกผู้ชายถ้าบ้านไหนไม่มีลูกผู้ชายเราก็จะมาขอตรงนี้นะคะอันนี้ได้จริงๆนะเพราะว่าพิสูจน์มาเองละนะคะและส่วนทางด้านหลังของท่านอันนี้ก็เป็นรูปเจดีย์ชเวดากงจำลองเอาทองคำนะคะหนักประมาณพันกว่าบาทค่ะมาทำเป็นรูปทรงเจดีย์ชเวดากงจำลองให้ท่านเห็นนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะเดินตาม ส่วนทางด้านนี้นะคะสังเกตดูนะคะสังเกตดูเงาพระเจดีย์นะคะ ตรงเมฆค่ะ อ่า นะคะแล้วเจดีย์องค์นี้นะคะเป็นเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศพม่านะคะข้างในบรรจุผ้าเกศาของพระพุทธเจ้าไว้แปดเส้นนะคะแล้วก็ไม้เท้าของพระเจ้ากัสสปะนะคะแล้วก็พระอาบผ้าอาบน้ำฝนฝนของผ้าอาบน้ำฝนของพระเจ้าคอนาคามนานะคะแล้วก็นะคะ เครื่องกรองน้ำค่ะก็คือไอ้ผ้ากรองน้ำนะคะของนะคะกกุสันโธพระพระพุทธเจ้ากกุสันโธแล้วก็รวมกับพระเกศาของพระเจ้ากรมะนะคะแล้วบรรจุลงข้างในองค์พระเจดีย์นะคะแล้วนะคะเราได้สร้างองค์พระเจดีย์นี้ครอบขึ้นไปเรื่อยๆนี้นะคะ ข้างใน ข้างในองค์พระเจดีย์องค์ใหญ่นี้จะมีองค์พระเจดีย์องค์เล็กๆซ้อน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 กันไว้อยู่นะคะเหมือนพระปฐมเจดีย์ค่ะนะคะเหมือนพระปฐมเจดีย์นะคะแล้วก็นะคะ พระเจดีย์องค์นี้เราสร้างครั้งสุดท้ายก็ประมาณหกร้อยปีที่แล้วนะคะแล้วพระเจ้าพี่พี่ชายของพระนางซินซอบูเป็นคนสร้างครั้งสุดท้ายแล้วก็เจดีย์องค์เล็กๆล้อมรอบอยู่นี่มีห้าสิบหกองค์เท่ากับอายุของพระองค์ท่านนะคะอาเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะคะ เชิญชี้ให้ดูนะคะ ค่ะมีวิธีการดูค่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องสถาปัตยกรรมขององค์พระ พม่าเหรอ
ไม่เป็นไร
ไหมคะในคณะนี้มีพุทธตอนบ่ายไหมคะ ไม่มีผ่านไปอ่าเชิญทางด้านนี้นะคะ ตรงข้างบนค่ะ ท่านจะเห็นแสงเพชรสะท้อนออกมานะคะ มองเลยค่ะนะคะ ยอดสุดนะคะ
อ่าเห็นเลยค่ะ นั่นนะ
ยอดสุดที่มีดอกบัวตุมอยู่นะคะ ยอดสุดเลยนะคะ
ทางนี้ทางนี้ไม่เห็นโอ้ทางนี้เห็นชัดเลย
เราจะเห็นนะคะ แสงเพชรสะท้อนออกมานะคะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ต้องไปจุดตรงนู้นก่อนค่ะ
ต้องตรงนี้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 
เพชรยอดเล็กหรือหรือ
ตรงนี้พอดี
ยอดอะไรป่ะเนี่ย
ยอดสุดเลยค่ะ ตรงดอกบัวตุมค่ะ
บัว ยอดบัว
ทางนี้ไม่เห็น
ยอดบัวสุดนะคะตรงนี้ค่ะตรงนี้
เนี่ยเนี่ยถอยหลัง
ตรงกากบาท
เชิญ
ถอย
เนี่ย
ค่ะเชิญค่ะเราเห็นแล้วค่ะตรงนี้ตรง
หลังถ้าเบนเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ
นี้เห็นตรงนี้ นะคะยอดยอดตุ่ม
ใช่ตรงนี้ตรงนี้จะสีฟ้า
อ่าตรงนี้ตรงนี้เป็นสีฟ้า
ตรงนี้ไม่เห็น
ตรงนี้
ถ้าไปตรงนี้เห็น
อ่า เห็นแล้วใช่ไหมคะอ่า
เห็นเห็นแล้ว
อ่า
อ่าตรงนี้เป็นสีฟ้า
อ่าเห็นแล้วนะ แล้ววิธีการดูที่เจ๋งกว่านั้นนะคะก็คือ
แต่ยอดไม่ใช่ใช่ไหม
เชิญทางด้านนี้ค่ะ วิธีการดูที่เจ๋งกว่านั้นค่ะนะคะ เชิญทางด้านนี้นะคะ แล้วนะคะเอ่อท่านทำตามสีผ่องบอกนะคะ เอาเท้าของสัมผัสแล้วก็เดินไป
อ่าเห็นเพชรละเนี่ย
นะคะ เพชรเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ
เออนี่เห็นเป็นสีชมพูเนี่ย
นะคะ อ่า อ่า เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ
ตรงตรง
ถ้าถ้าทำเสร็จแล้วก็ต่อ
อุ้ย
ตรงดอกบัวใช่
คิวใหม่ได้ค่ะ
โอ้โห
ไหมคะ
นะคะทำเสร็จแล้วต่อคิวใหม่ได้นะคะ
สุดยอด อุ้ยขนลุกค่ะ อุ้ยนี่นี่เป็นสีทำ
เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ
ยอดบนสุดใช่ไหมคะคุณ
ยอดบนสุดเลยค่ะอันนั้นเป็นเพชรหนึ่งเม็ดเจ็ดสิบหกกะรัตนะคะ
บนสุดเลยน่ะเจ๊เนี่ยโอ้โห
เดินไปเรื่อยๆ เคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ